สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก ไอลอว์ ตอกกลับ อุ๊ หฤทัย ปมรับเงินอเมริกันยิว เป็นคนไทยหรือเปล่า ไอลอว์ แจง หลังอุ๊ หฤทัย ซัดรับเงินอเมริกันยิว จากกรณี รายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ที่มีการดีเบตในหัวข้อ ไขทางออกวิกฤตการเมือง ระหว่างไผ่ดาวดิน และอุ๊ หฤทัย โดยช่วงหนึ่ง อุ๊ หฤทัยได้ตั้งคำถามว่า ไอลอว์เป็นใคร ทำไมถึงรับเงินจากอเมริกันยิว เป็นคนไทยหรือเปล่า ให้มาแก้ไขปัญหาในไทยได้ยังไง ล่าสุดทางไอลอว์ได้ชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ไอลอว์ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นองค์กรพัฒนาเอกชน ด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งทำงานกับภาคประชาสังคม และคนทั่วไปในสังคม มีเป้าหมายเพื่อไปให้ถึงหลักประชาธิปไตย เสรีภาพในการแสดงออก สิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมือง รวมถึงระบบยุติธรรมไทยที่เป็นธรรม และตรวจสอบได้กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไอลอว์รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ Open Society วงเล็บ Open Society Foundation และมูลนิธิ Heinrich Böll และได้รับเงินสนับสนุนหนึ่งครั้งจากบริษัท Google ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ไอลอว์ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง Open Society Foundation สอง Heinrich Böll Foundation สาม National Endowment for Democracy สี่ Fund for Global Human Rights ห้า American Jewish World Service หก ได้รับเงินสนับสนุนเป็นรายครั้งจากบริษัท Google และผู้สนับสนุนอิสระ หลักการทำงานกับแหล่งทุนคือ เราจะพิจารณาแหล่งเงินทุนที่มีวัตถุประสงค์สอดคล้องกันกับเป้าหมายขององค์กร ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมาจากประเทศใด ถ้ามีแหล่งเงินทุนในประเทศที่วัตถุประสงค์ตรงกัน ก็จะทำงานด้วยเช่นกัน โดยเราเป็นผู้ร่างโครงการที่ต้องการทำงานในแต่ละปี กิจกรรมทั้งหมด เราเป็นผู้ริเริ่มเสนอ และเป็นผู้ออกแบบ กิจกรรมที่ทำไม่มีผลต่อปริมาณเงินที่ได้รับ และแหล่งทุนไม่ได้มีส่วนในการกำหนดรูปแบบ และวัตถุประสงค์ของกิจกรรม ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่บนเว็บไซต์ของเรามาตั้งแต่ก่อตั้ง และเว็บไซต์ของผู้ให้ทุนทุกแห่ง โดยหลักการเปิดเผย โปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำโดยปิดลับ และไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด เป็นเช่นเดียวกับการทำงานขององค์กรพัฒนาเอกชนอื่นๆ ในประเทศไทยและทั่วโลก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ